ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และประธานกรรมการหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร หรือ Super LBA รุ่นที่ 1 เปิดเผยว่าการบริหารองค์กรธุรกิจในปัจจุบันต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการทำงานที่เข้าสู่โลกยุคดิจิทัล ทักษะการทำงานรูปแบบใหม่ที่ต้องสอดรับกันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการบริหารธุรกิจและองค์กรในยุคปัจจุบันไม่อาจเหมือนเดิมได้อีกต่อไปผู้นำองค์กรและผู้บริหารธุรกิจของไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงใหม่ๆที่อุบัติขึ้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยี โรคอุบัติใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คน เกิดยุค New Normal ซึ่งทำให้ภาครัฐและภาคธุรกิจจำเป็นต้องปรับวิธีในการทำงาน รวมถึงรูปแบบการดำเนินธุรกิจเพื่อให้สอดคล้องกันกับพฤติกรรมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่เชื่อมโยงกับทุกองค์กรทางภาครัฐและภาคธุรกิจ นั่นคือกฎกติกาทางกฎหมาย ซึ่งอาจเป็นทั้งความเสี่ยง อุปสรรค โอกาส และความท้าทาย อยู่ที่ว่าผู้นำขององค์กรและผู้บริหารธุรกิจจะรู้จักใช้ประโยชน์จากปัจจัยนี้ให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างไร ปัญหาของผู้นำองค์กรหรือผู้บริหารในยุคปัจจุบัน นั่นคือจะทำอย่างไรถึงจะเข้าใจกฎหมายได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการธุรกิจหรือองค์กรได้ คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และด้วยความพร้อมทั้งในด้านโนว์ฮาวบุคลากรสถานที่และการบริหารจัดการ จึงมีการจัดทำโครงการศึกษาอบรม หลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรรุ่นที่ 1 หรือ Super Legal Business Administration Leadership Program or First Super LBA โดยเป็นหลักสูตรแรกและหลักสูตรเดียวแห่งนวัตกรรมการเรียนรู้ในมิติใหม่ ที่บูรณาการศาสตร์ทางด้านการบริหารธุรกิจ กับศาสตร์ทางด้านกฎหมายและเทคโนโลยีไว้ด้วยกัน เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงในระดับผู้นำองค์กร ทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจ ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาใหม่ๆความเสี่ยงที่อุบัติใหม่ พัฒนาการทางด้านเทคโนโลยี ประเด็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประเด็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ และกลยุทธ์ในการนำกฎหมายไปช่วยบริหารจัดการธุรกิจ องค์กร และความเสี่ยงต่างๆ รวมทั้งเสริมสร้างการเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม จริยธรรม และการบริหารจัดการเชิงสร้างสรรค์โดยมีการเชิญสุดยอดผู้เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์การบริหาร ด้านกฎหมายและเทคโนโลยีจำนวนกว่า 42 ท่านร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับบรรดาผู้เข้าร่วมการอบรม ซึ่งแต่ละท่านล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีประสบการณ์ที่รู้ลึกรู้จริง และรู้แบบรอบด้านในศาสตร์นั้นๆ อาทิ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ศาสตราจารย์พิเศษ วิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรอัต ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณเกรียงไกรเธียรนุกุล ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมไทย คุณอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ คุณสาระล่ำซำ นายกสมาคมประกันชีวิตไทย ดร.สมพร สืบถวิลกุล นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย และผู้ทรงคุณวุฒิระดับศาสตราจารย์ทางกฎหมายจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่าน สำหรับหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 1 ประกอบด้วย หัวข้อการอบรม 7 โมดูล กว่า 38 รายวิชา รวมจำนวน 116 ชั่วโมง มีการเน้นที่การฝึกปฏิบัติ ศึกษาดูงาน และถกแถลง หัวข้อการอบรมอาทิเจาะลึก pain point ของธุรกิจ Key Success และ Digital Mindset เทคนิคในการ Design Thinking Process เทคนิคบริหารจัดการความเสี่ยง การพัฒนา Leadership Skills และถอดรหัสการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พร้อมด้วยเทคนิคการทำกฎหมายให้เป็นเรื่องง่าย กลยุทธ์ในการนำกฎหมายไปช่วยบริหารจัดการธุรกิจและองค์กร รวมทั้งการวิเคราะห์โอกาสและความท้าทายในธุรกิจหลากหลายมิติ เวิร์กช็อปการเจรจาต่อรอง และการหยิบยก Case Study มาวิเคราะห์ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดให้มี Legal Advisory Clinic ที่ผู้เข้ารับการอบรมสามารถปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายต่างๆ ฟรีอีกด้วย หลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 1 มีระยะเวลาในการดำเนินการอบรม ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน 2567 ณ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2567 ผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ superlba.dpu.ac.th หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 0811789244 094-720-5970 หรือที่อีเมล lawpridi@dpu.ac.th